ณพรหม เป็นแบรนด์ของกลุ่มพวงเพชรผ้าทอ ผ้าทอมือบ้านหนองจอก ตำบลหนองจอก อำเภอบ้านไร่ จังหวัด uthaithani ซึ่งเป็นกลุ่มทอผ้าที่เน้นการใช้สีสันเลียนแบบสีของธรรมชาติ โดดเด่นการประยุกต์สีที่ทันสมัย แต่ยังคงลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ความเป็นชาติพันธุ์ลาวครั่ง เข้ากับผลิตภัณฑ์ต่างๆของกลุ่ม นอกจากนี้ยังนำลวดลายโบราณมาลดทอน ทำให้เกิดลายใหม่เรียกว่า ลายณพรหม ซึ่งเป็นลายประจำของกลุ่ม และกลุ่มยังคงอนุรักษ์ลวดลายโบราณที่สืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น ลวดลายของผ้าจกที่สร้างสรรค์จากฝีมือสตรีพื้นถิ่น ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ความชำนาญในการทอผ้าจกของกลุ่มพวงเพชรผ้าทอ ผ้าทอมือบ้านหนองจอก ผู้ที่สนใจในงานที่ให้สีสันแนวธรรมชาติ และลวดลายที่ทันสมัย สามารถเข้าชมได้ในเพจ เฟซบุ๊ก ค้นหา พวงเพชรผ้าทอ ผ้าทอมือบ้านหนองจอก พิมพ์ภาษาไทย